สวัสดีครับ บรรยากาศปางอุ๋งยามเย็นครับ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ อากาศเย็นสบาย คนเยอะครับวันนี้วันศุกร์ ลานกลางเต็นท์ด้านหน้า เข้ามายังไม่ได้ผ่านจุดเสียตังค์นะครับ ตรงนี้ด้านในป่าสนนี้ เขาเก็บเต็นท์ละห้าสิบบาทนะครับ แต่เข้าไปกลางในด้านใน ถ้าเข้าไปกลางตรงด้านในนู่นนะครับ ข้างในนู้นนะครับ เสียตังค์นะครับ คนละยี่สิบบาท ลดสามสิบบาท แต่ว่าที่นี่มีบ้านพักหลายหลังนะครับ เป็นสิบหลังเลย มีตั้งแต่ราคา หนึ่งพัน บาท ยัน สองพันห้าร้อย บาท นี่ครับ มีการนั่งแพ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ต่อเที่ยว ถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่ไงครับ หงส์เขาบอกว่าเขาปล่อยมาทีละตัว แต่เห็นสองตัวแล้วไปไหนอีกตัว ไม่แน่ใจนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ คนเยอะมากครับวันนี้มีวัดอยู่ใกล้ๆนะครับ อยู่มีวัดอยู่ติดกับปางอุ๋งเลยครับ ใครชอบทำบุญ แวะทำบุญได้ครับ นี่ครับวัด ใครไม่มีที่จอดรถมาแล้วมันแน่น จอดรถในวัดได้ครับ แล้วก็เดินเข้ามาดูข้างในก็ไม่ไกลประมาณสามร้อยเมตรครับที่จอดรถค่อนข้างจะสะดวกสบายกว่าข้างในครับ แล้วก็เดินเข้ามาเที่ยวตามทางนี้เดินเข้ามาได้หมดนะครับ เดินเข้าไปถึงข้างในนู่นได้เลยครับ ข้างในก็จะมีร้านอาหาร ร้านกาแฟครับ อาหารการกินก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์อยู่ครับ ด้านในนี้ ไม่อดอยากครับ เนี่ยครับเขาก็จะพาล่องแพ ล่องแพประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ แต่คนล่องแพกันเยอะครับ ผมมาถึงนี่ประมาณเที่ยงๆมีคนล่องแพอยู่ตลอดเลยนะครับ ถ้าชอบความเป็นธรรมชาติ ส่วนตัวส่วนตัว ที่นี่น่าจะเหมาะกว่าบ้านรักไทยครับ แต่ว่าก็จะไม่ค่อยส่วนตัวเท่าไหร่ เพราะว่าดูแล้วนักท่องเที่ยวจะเยอะแทบทุกวันครับ ช่วงเข้าหน้าไฮซีซั่นมาตั้งแต่เดือนตุลาเป็นต้นมานะครับ เขาบอกว่านักท่องเที่ยวก็จะเยอะประมาณนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ แนะนำนะครับ ใครมาแวะทำบุญที่วัดนี้ก่อนนะครับผม ที่อยู่ในหมู่บ้านนี้นะครับ วัดก่อนเข้า มาถึงที่ปางอุ๋งนิดเดียวครับผม แวะทำบุญก่อนครับ หรือว่าแวะทำบุญตอนกลับก็ได้ครับผม ครับผม สวัสดีครับ